สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้หวีพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ลูกเห็บจ้าลูกเห็บตก <laughs> อากาศมันหนาวเย็นจ้าเบิ่งดูพุ่นน่ะ ตกปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊ก <laughs> เป็นน้ำแข็งก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่จ้าเนี่ย อย่างน้อ บรรยากาศ หลังจากที่หิมะหยุดตกแล้ว กะพายุเข้าฝนตกลมแห้ง แล้วกะมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศ ลูกเห็บตกจ้า บรรยากาศยามเช้านะจ้าเนาะ เบิงจ้าเบิง ตกปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊ก ลูกเห็บสวีเดนจ้า พามาชมลูกเห็บสวีเดนจ้า เพิ่นน่ะเพิ่นตก จากเพิ่นสิเอาบรรยากาศใดเนาะจ้าเนาะ ใบไม้ใบไหลสิขึ้นมาก็ขึ้นบ่ได้เพราะว่าอากาศก็ยังหนาวดูได้จ้าพี่น้องจ้า หนาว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  <laughs> ชีวิตยูทูบเบอร์บ่ว่าสิหนาวสิร้อน ก็ได้ออกมาเนาะจ้า เพราะว่าบ่ค่อยเห็นบรรยากาศนี่จ้า หิมะตกหลายๆแล้วก็ เคยเห็นแต่หิมะตกหลายๆลูกเห็บตกหลายๆแบบนี้บ่เคยเห็นจ้าบ่รู้ว่าเพิ่น สิเอาบรรยากาศใดอีกเนาะจ้าเนาะ เนี่ยเบิ่งจ้าเนี่ย ลูกเห็บ เป็นน้ำแข็งจ้ะนี่ เป็นน้ำแข็ง เย็นเย็นเย็นจ้า เบิ่งเพิ่นตกใส่รถจ้ะนี่ บ่แม่นหิมะเด้อจ้า ลูกเห็บ ลูกเห็บลูกเห็บจ้า อุ้ยพุ่นน่ะ ตกใส่รถปกเปกปกเปกปกเปก <laughs> โห สวยไปอีกแบบหนึ่งบ่จ้าขาวขาวเย็นเย็นเด้อจ้าเด้อพี่น้อง พี่น้องชาวเมืองไทย โอ้ยตกใส่หลังคาปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊ก ที่ประเทศสวีเดนจ้าประเทศสวีเดน <laughs> ยามใดสิได้เห็น ดอกไม้ใบไม้ ฤดูใบไม้ผลิคือ ประเทศอื่นเพิ่นน้อจ้า ตอนนี้ก็เดินมา บ้านเพื่อนบ้านจ้า <laughs> พุ่นน่ะ ตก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  ทางพุ่นก็เป็นสะพานล่ะจ้าข้ามไปเกาะพุ่น แต่ว่าอากาศก็บ่ค่อยมืดปานใดเด้เนาะจ้าพี่น้องจ้า หนาวเย็นคักจ้า เอาตกมาโหลด สิหยุดบ่น้อบัดนี้ ฟ้ากะสว่างอยู่เนาะจ้าเนาะพี่น้องจ้า ฟ้าสว่างอยู่ แต่มันเป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกว่าแล้วจ้า เป็นไง ทะเลก็สงบตอนนี้ทะเลน้ำขึ้นจ้า น้ำขึ้น อากาศอึมครึม ทางพูนทางเกาะพุ่น ท้องฟ้าแจ่มใสด้วยนะจ้าเนาะ พุ่นน่ะเกาะพุ่นเบิ่งเมฆ ก็สวยอยู่ ก็สวยกันหยัง นี่ดอกไม้ เพิ่นขึ้นมาแล้วหน่อยนึงมาตกใส่เพิ่นอีก <laughs> บ่เป็นยามเลย ลูกเห็บ ดีจ้า สิได้ชมไปหลายๆบรรยากาศ หลายภาพหลายวิว ที่เดิมๆ แต่ก็คนละวิวนะจ้า คนละบรรยากาศ ฟังเสียงยางจ้ะ <laughs> เสียง เสียงของเอ่อลูกเห็บที่ตกลงมา ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ บรรยากาศเงียบสงบ แต่ว่าดีบ่ล่มจ้ะ เงียบเงียบบ่ล่ม นิ่งมากจ้ะ ฟังเสียงนกจ้ะ นกน้อย ธรรมชาติสร้างสรรค์ ให้เฮามาได้ชมเนาะจ้ะเนาะ จอบเบิ่งนกจ้ะ <laughs> เห็นใบไม้สีเหลืองๆสิขึ้นมาฤดูนี่ล่ะจ้ะ สีเหลืองๆนี่เพิ่นทนอยู่จ้ะ ขึ้นมาฤดูใบไม้ผลิสวยงามมากจ้ะ ทางคุณก็มีจ้ะสีเหลืองๆอันนี้บรรยากาศทางหน้าบ้านทางถนนเนาะจ้ะเห็นนกมาเกาะอยู่กิ่งไม้พูนขาวคักบ่จ้ะลูกเห็บลูกเห็บลูกเห็บสวีเดนจ้าส่องนกอยู่ต้นไม้จ้ะนกน้อย <laughs> เป็นตาฮักเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเห็นลูกเห็บตกมั้งจ้ะพากันออกมาออกมาเล่นลูกเห็บกัน <laughs> นี่นี่ก็ตัวหนึ่งตาฮักจ้ะ <laughs> นำถ่ายนกจ้ะพี่น้องจ้ะให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> สวยสวยสวยพามาชมนกในบรรยากาศลูกเห็บขาวๆจ้ะชื่นใจบ่จ้าพี่น้องชาวเมืองไทยสำหรับคลิปนี้บรรยากาศลูกเห็บตกชมนกธรรมชาติสร้างสรรค์อีหลีเนาะจ้ะงามหลายหนาวหนาวเย็นเย็นอากาศกำลังดีจ้ะตอนนี้สงบแล้วจ้ะลูกเห็บตกสงบไปแล้วพักหนึ่งอากาศเริ่มแจ่มใสขึ้นหวังว่าอากาศสิดีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าโอเคค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้วีก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะเห็นลูกเห็บตกก็เลยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศลูกเห็บสวีเดนจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังแรงใจให้วีตลอดขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจขอบคุณจากใจจ้าก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย